เขาพูดถึงแฟนเก่าบ่อยเพราะอะไรเพราะยังคิดถึงแฟนเก่า ยังอะไรอาวรณ์ถึงแฟนเก่ายังผูกพันกับแฟนเก่า และสาเหตุหนึ่งก็เพราะ เขาไม่เกรงใจคุณเขาเห็นว่าคุณเป็นของตายเขาเห็นว่าคุณไม่ไปไหนเขาเห็นว่าคุณอยู่กับที่เขาไม่ได้โหยหาคุณ จบไหม นะพูดตรงแต่อย่าด่านะ <laughs> พูดตรงแต่ว่าอย่าว่ากันนะครับแต่ครูนี่คือความเป็นจริง ก็ 7,000 กว่าเคสนะครับที่ครู consult มาเป็น pattern คล้ายกันหมดเลยคนที่ยังพูดถึงแฟนเก่ายังเล่าเรื่องแฟนเก่าให้ฟังตอนนั้นไปเที่ยวกันที่นั่นไปเที่ยวกันที่นี่ไปเที่ยวกันที่โน่นไปเที่ยวต่างๆพวกนี้แล้วหลายคนก็มานั่งสงสัยมันนั่งคิดถึงแฟนเก่าและฉันที่นั่งกลับมาตรงนี้คืออยู่ใน ฉันเป็นใครนะ <laughs> คือคุณโดนมองข้ามความรู้สึกไป เขาไม่แคร์คุณเพราะคุณเป็นของตายครับ เรื่องนี้คือคุณต้องทำให้เขาหึงคุณบ้างครับ นะครับนะ